สวัสดีครับ อยู่ที่ชิตวาค้าไม้สาขาบางใหญ่นะครับ สินค้ายอดนิยมที่สุดของทางร้านมาแล้วก็คือตัวปาเก้ไม้สักหน้า4นิ้วยาว 60 เซนตัวนี้นะครับ เป็นปาเก้ไม้สักที่นิยมที่สุดเลยของทางร้าน ให้ดูก่อน นี่ของมาแล้วเรียบร้อย พร้อมส่งเลยนะครับ ที่ว่ายอดนิยมคือตัวนี้มันสามารถปูได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการปูก้างปลานะครับ ปูลายสลับก่ออิฐได้หมดเลย ราคาเนี่ยก็ไม่แรงด้วย แล้วก็ตัวนี้นะครับ คือข้อดีของตัวไม้มันเนี่ยคือมันอบแห้งเรียบร้อยแล้ว แล้วตัวไม้ด้วยความที่ไม้สั้นเนี่ยสีไม้เนี่ยจะเสมอกันเลยนะฮะทาโพลียูรีเทนหรือว่าทาให้มันเข้มเนี่ยมันจะแทบจะไม่เห็นลวดลายเลยหรือว่าถ้าเกิดไปฟอกอ่อนเนี่ยยิ่งออกสีทองเหลืองสวยงามนะครับตัวนี้สินค้าพร้อมส่งแล้ว แต่ถ้าให้สั่งซื้อต้องรีบจับจองเข้ามาก่อนนะครับเพราะว่าหมดไวมากเลยสำหรับตัวหน้าปาเก้หน้า4นิ้วยาว 60 เซนตัวนี้นะครับยังไงเนี่ยสอบถามข้อมูลโทรเข้ามาก่อนได้ที่เบอร์ 0984414224 นะครับหรือว่าทางไลน์ครับ @stwwood นะครับผมคุณยุทธนะครับยินดีบริการนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ